สวัสดีค่ะ มาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องน้ำหอมนะคะว่าเวลาไปซื้อน้ำหอมนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าในน้ำหอมเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะหรือว่ามีกี่โน้ตนะคะ หรือคำว่าโน้ตเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ ที่เวลา BA อธิบายนะคะว่าในน้ำหอมแต่ละกลิ่นเนี่ยจะมีโน้ตเป็นกลิ่นนี้กลิ่นนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบนะคะว่าในโน้ตไอ้คำว่าโน้ตเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายกันนะคะ เดี๋ยวรับชมกันได้เลยค่ะ มาพูดกันด้วยเรื่องประเภทของน้ำหอมก่อนนะคะ ประเภทของน้ำหอมหลักๆ จะมีอยู่ 4 ประเภทนะคะ ก็คือเข้มข้นสุดจะเป็นหัวน้ำหอมนะคะ แล้วก็รองลงมาจะเป็น EDP รองลงมาก็จะเป็น EDT แล้วก็น้ำหอมที่มีความเข้มข้นน้อยสุดก็จะเป็น EDC นะคะ EDC เนี่ยคือเป็นตัวโคโลนนะคะ ซึ่งมีเขาเรียกว่าหัวน้ำหอมนะคะมันจะเจือจางอยู่ในแอลกอฮอล์นะคะ หลักๆเลยคือน้ำหอมขวดหนึ่งเนี่ยมันจะมีหัวน้ำหอมที่เป็น oil แล้วก็มีแอลกอฮอล์ที่เป็นตัวเชื่อมผสมนะคะ ไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่เช็ดแผลมันคนละอย่างกันนะคะ มันจะผสมอยู่ในน้ำหอมแต่ละขวดนะคะ ซึ่งความหนาความบางของตัว oil น้ำหอมเนี่ยมันก็จะวัดกันที่คำว่า EDP EDC EDT เนี่ยแหละค่ะ EDC เนี่ยคือเป็นหัวน้ำหอมที่เบาบางที่สุดนะคะ มันจะเป็นโคโลนส่วนใหญ่ EDC จะเป็นของคุณผู้ชายนะคะ ซึ่ง EDC เนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าฉีดอะค่ะ แล้วมันก็จะค่อนข้างที่มีความโปร่งกับสบายกว่า ต่อมามาพูดกันถึง perfume note นะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ 3 โน้ตนะคะ คือ top note middle note นะคะ แล้วก็ base note นะคะ top note ก็คือกลิ่นที่จะได้กลิ่นแรก กลิ่นที่จะได้กลิ่นทันทีหลังจากการฉีดนะ ส่วนใหญ่กลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่จะตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะ เพราะว่ากลิ่น top note เนี่ยจะอยู่กับเราประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ หลังจากกลิ่นนั้นกลิ่น top note หายไป ต่อมาก็จะเป็นกลิ่น middle note นะคะ กลิ่น middle note คือเป็นกลิ่นกลางที่เชื่อมระหว่างกลิ่น top note กับกลิ่นตัวกลางนะคะ เพื่อจะไปสู่กลิ่นสุดท้ายคือกลิ่น base note นะคะ กลิ่น base note จะเป็นกลิ่นที่อยู่กับเรายัน 6-7 ชั่วโมงนะคะ เป็นกลิ่นสุดท้ายที่น้ำหอมจะส่งออกมานะคะ คือมันจะกลิ่นพอกลิ่นแรกหายไปกลิ่นที่ 2 มากลิ่นที่ 3 ก็จะตามมานะคะ ส่วนใหญ่ก็น้ำหอมทุกขวดก็จะมีกลิ่นนั้นอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น counter brand ด้วยนะคะ เวลาสาวๆหลาย ๆ คนนะคะที่ไปซื้อที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเจอ BA พูดเรื่อง top note middle note base note นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะคะ และน้ำหอมเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็น counter brand จะไม่ได้มีกลิ่นเดียวอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีความซับซ้อนของกลิ่นนะคะ เพื่อมันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำหอมนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ยังข้องใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เรายังมีอะไรให้คุยกันอีกเยอะแยะนะคะ อันนี้คือเป็นหลักๆนะคะ ที่เราจะต้องรู้นะคะ เวลาเราไปซื้อน้ำหอมนะคะว่า EDP EDC EDT คืออะไรนะคะ Top Note Middle Note Heart Note คืออะไรนะคะ เราจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ซื้อสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ จะได้ไม่เดินไปแบบงงๆนะ เอ๊ะมันคืออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ